เอาใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว แจ๋วทำได้ แจ๋วทำได้ โอ้ คักคักคัก นี่เด้อช่าง นี่เด้อช่าง ช่าง นี่เด้อนายช่าง เอาไปได้โดยไม่ต้องม้างเลยเด้อพี่น้อง พุ้นนะ คักคักคัก นี่เด้อนายช่าง นายช่าง
ถ่ายล้อทางใต้
นี่นายช่าง ใส่ล้อรถไถแม่นี่เลยเขา เรามาซื้อนะ จอด บอกเราจอด บอกเราจอด เรามาซื้อ
เออ เราจอดแล้ว
โอ้ นายช่าง นายช่าง เอาไปได้เป็นลำ เอาไปได้ไม่ต้องม้างเลยเด้อ <laughs> มานะ นายช่าง นายช่าง นี่นายช่าง นะ เออ เอาไปได้
ฮะ
เด้อนายช่าง นายช่างทำได้ นายช่าง นี่นายช่าง เราเฮ็ดได้เลย เราบ่ต้องม้างเลย เราเอาไปไปซื้อเลย อู้ แล้วเพิ่นย้ายมาแต่พุ้นเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังสิเอาเดินทางไปเลย คัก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  เอารถไถอีแต๊กแก่ไปเด้อนี่ นี่ เอารถไถน้อยอีแต๊กแก่ไปเด้อพี่น้อง นี่เฮือนอีแต๊ก ล้ออีแต๊ก ไอ้ เลื่อนมาดิ เนี่ยนายช่างเราเก่งขนาด เราไปได้เป็นนี่เลย